สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กุลิโกะป๊อกกี้ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในช่วงสุดท้าย เรายังอยู่กันที่ร้านเล็กหงข้าวต้มปลาตลาดพลู ช่วงที่แล้วแล่ปลากินกันสดๆไปแล้ว ช่วงนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปชมกันเลยครับ
มา
โอ้โห
นอกจากซาชิมิครับพี่เชียร์นี่ไง
ค่ะ
เมนูเต็มไปหมดเลย
นี่ปลาดูน่ากินมากแล้วทุกคนดูข้าวต้มปลา
เริ่มจากข้าวต้มปลาก่อนดีกว่าพี่เอ
ใช่ครับผม
ตามชื่อร้านเลย
ใช่ครับอันนี้จะเป็นข้าวต้มปลาเก๋านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งสองปลาเก๋าทั้งสองสีก็คือปลาเก๋าดำด้วยปลาเก๋าแดงด้วยแล้วแต่วันเราได้ปลาเก๋าตัวไหนมาเราก็จะทำตัวนั้นให้ในเรทราคาเดียวกันก็คือแค่150
อ๋อ
บาทครับ
ฮะ
เฮ้ย
จริงพี่
เดี๋ยวนะนี่มันชิ้นใหญ่มากเลยนะ
จริงจริงพี่
บ้า
ข้าวต้มปลาเก๋าถ้าเกิดว่าเราสั่งตามร้านจริงๆเนี่ย300-400นะ
เรา
เอาจริงเหรอ
ขายเอาหน้าไม่ได้ขายเอากำไร
นี่
<laughs> จริงๆเราก็ขายราคานี้แหละเพราะด้วยสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คนเข้าถึงเนื้อปลาได้มากขึ้นเราหั่นกำไรน้อยลงหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ แล้วไอ้ปลาเก๋าดำแดงที่เมื่อกี้เอบอกค่ะราคาจริงๆมันเท่ากันไหมวัตถุดิบอ่ะ
ไม่เท่าครับถ้าปลาเก๋าแดงบางปลาเก๋าแดงก็จะสตาร์ทที่800
ไม่ถามละ
ถึง 900ครับผมอันนี้คือราคาแบบขั้นถูกๆของ
อ๋อ
ไม่ช้อนกลางนี่
เขานะ
โอเคขอบคุณครับ
แต่ช่วงในบางฤดูกาลเขาอาจจะขึ้นถึง 1,200ครับผม
แต่ทำไมขายราคาเท่ากันเนี่ยพี่เก๋าแดงกับเก๋าดำอ่ะ
นั่นดิ
เพราะของพวกนี้มันไม่ได้มาประจำไงพี่บางวันมันก็จะเป็นเก๋าแดงมั่งเก๋าดำมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ย
พอได้ไหมครับพี่
เอ้ยหอมกุ้งด้วยนะ
นี่
น้ำซุปหวานแล้วมีความหอมกุ้งด้วย
น้ำตาล7ถุง
สบายใจ
หยอกหยอกไม่มี
ไม่แน่ปลาดีกว่า
เนื้อปลาเก๋าแดง
เป็นไงน้อง เป็นไง
คือปลาเก๋าเนี่ยด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วคือมันจะแบบ
หวานมาก
เด้งหนึบและมีความหวานใช่
แล้วก็จะมีของ item ลับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในชามก็คือตัวเป็นตัวกุ้งหวานตัวนี้ใช่
นี่เดี๋ยวลองเลยกุ้งหวานลองเลยดีกว่า
นะคะเพราะว่าคือต้องบอกว่าในระหว่าง
ที่ร้านอื่นจะใส่เป็นบาเต็งแทนพี่
ใช่เป็นบะเต็งเป็นไงนิว
หวานจริง
เชื่อว่านิว
ไม่ใช่หวานแบบ ไม่ใช่หวานน้ำตาลนะมันเป็นหวานของอะไรไม่รู้อ่ะพี่
ด้วยกุ้งที่เราใช้อ่ะพี่ด้วยตัวเขาเองเขาหวานอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะเป็นกุ้งไซส์เล็กๆกุ้งรูจะเป็นกุ้งสายพันธุ์หนึ่งของไทยอย่างญี่ปุ่นก็จะมี
ค่ะ
มีกุ้งหวาน
แบบพวกกุ้งหวานถูกแต่ประเทศไทย ทำไมไม่มีหรือเราไม่รู้
เออ
เราแค่ไปลองกินหลายๆสายพันธุ์ให้มันรู้ว่าเนื้อแบบไหนที่หวานที่สุดเราก็เลือกเนื้อสายพันธุ์นั้นมาใช้
แล้วโทษนะคะคุณใส่มาตัวเดียวเหรอคะกุ้งหายไปแล้วค่ะ
ถ้างั้นลองชิมกุ้งนี้
เฮ้ยเห็นบอกอันนี้เด็ดเหมือนกัน
ตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้จะเป็นกุ้งรูคั่วเกลือนะครับผม
ค่ะ
กุ้งรู
ใช่ครับผม
กุ้งรู
ก็อย่างที่บอกจะเป็นสายพันธุ์ของเขาจะเป็นกุ้งคล้ายๆแบบกุ้งท้องถิ่นกุ้งประจำถิ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักมากครับ
ดิฉัน ยังอยู่กับนี้อยู่เลยอ่ะ เฮ้ย
คือไม่ถ้าตัดเครื่องปรุงออกเอาเฉพาะรสชาติเนื้อพี่จะรับรู้ได้เลยว่าเนื้อเขาหวานกว่ากุ้งปกติ
หวานมาก เดี๋ยวนะ นี่รสชาติคุณร้ายกาจมากนะมันค่อยๆเผ็ดซึมขึ้นมาตอนแรกมันหวานกุ้งอย่างเดียวเลยค่อยๆเผ็ดแทรกขึ้นมาแล้วมันกลมกล่อมมากแล้ว
ใช่ครับ
หอมสมุนไพรด้วย
หางกุ้งเลยกรอบหมดเลย
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
อ่าฮะ
เห็นหน้าตาแบบนี้ ตอนแรกผมคิดว่าเฉยๆนะ
อืม
เพราะว่าด้วยการจัดจานเนี่ย อาจจะแบบไม่ได้สาย create สาย art ขนาดนั้น
อืม
พอมีมะเขือเทศมีแตงกวามันจะดูแบบธรรมดา
อืม
แต่พอได้ชิมเข้าไปแล้วเนี่ย คนละเรื่อง
อืม
ยิ่งกว่าภัตตาคารผมบอกเลย
นี่
รสชาติมันมีมิติอย่างที่พี่เชียร์บอกเยอะมาก
ใช่มันมีมิติมากแล้วก็ หัวกุ้งอะค่ะมันกรอบกินเปล่าๆก็ได้นะ
หมูกรอบนี่คือเมนูอะไรครับพี่เอครับ
มาหมูกรอบเลยมา
อันนี้เป็นยำหมูกรอบครับเป็นเมนูหมูตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่ในร้านที่เหลือจะเป็นอาหารทะเลหมดเลย
อ้าวแล้วทำไมถึงยังแต่ก่อนคือมีหมูหลายชนิดเหรอครับพี่เอครับ
ครับผม ใช่ครับแต่ก่อนเราก็ทำเป็นเหมือนอาหารตามสั่งเราคือด้วยตอนที่เราเริ่มเปิดร้านเราก็ไม่รู้เราก็ขายมั่วไปหมดเลย
หลายเมนูเหรอ อ่า
แล้วเราก็มารู้ทีหลังว่าจริงๆขายแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้เรากำไรน้อยลง
ขอบคุณครับ อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะเราไปลงวัตถุดิบเยอะมันจะมีการเน่าเสียมันหลากหลายทีนี้เราก็เลยจัดลู่
อ๋อมันหลากหลาย
ทางให้กับร้านตัวเองว่าฉันจะเอาแค่ซีฟู้ดนะแต่ตัวเนี้ยพอเลิกขายกลายเป็นลูกค้าถามหาเยอะมาก
โอ้ย
มันชื่อยำหมูกรอบน้ำข้น
เหมือนกินต้มยำน้ำข้น
มีประเด็นนะ
ใช่แล้วพอเราตัดออกทุกครั้งลูกค้าก็จะถามหาทุกครั้งเราก็เลยยังคงเหลือไว้ที่เป็นหมูตัว
นี่
ตัดไม่ได้
เดียวที่ยังเหลืออยู่
ห้ามตัด
ตัดไม่ได้
ตัดโกรธเลยนะตัดจะเดินมาตี
นี่
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆรสชาติดีมากหมูก็ดีวัตถุดิบก็ดี
ดีมากเข้มข้น
แต่พี่เชียร์
อะไรคะ
ชิมหลายเมนูเพลินไหม
เพลินมาก
ลืมไปหรือเปล่าผมสั่งซาชิมิปลาไทยเส้นใหญ่ไป
เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยวผมลองถามน้องดูก่อนว่าเสร็จยังเดี๋ยวผมจะให้น้องเขายกมาเสิร์ฟ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้แล้วพี่เอครับ
เลยนะครับ
เป็นไงพี่เชียร์
เฮ้ย
เส้นใหญ่ใหญ่สมชื่อไหม
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
นี่แหละครับพี่เซตใหญ่ของเรา
นี่คือเซตใหญ่สุดเซตใหญ่สุดของร้านนี้
ใช่ ใช่ครับพี่
นี่
โอ้โห
เดี๋ยวบังพี่
ดึง
อ๋อตกใจนึกว่าจะตีพี่
<laughs> ดึงออกได้ครับพี่
เอาเสากระโดงเรือออกก่อน
อ่า
มีอีกอันไหม
เอามาทำอะไร
จะเอามาคีบปลา
ไม่ใช่ตะเกียบ
มันชิ้นใหญ่มาก
ไม่ใช่ตะเกียบ
อ่ะขอฟังหน่อยค่ะขอฟัง
แต่พี่จะตกใจมากกว่าถ้าพี่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
เยอะว่ะ ปกติอะถ้าเราไปกินซาชิมิข้างนอกนะ อะแซลมอนก็ต้อง4 ชิ้น 5 ชิ้นอะมี200-300ละอะ200อย่างเงี้ยแล้วนี่ยังกี่จานเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โห
ในวันนี้ที่พี่ได้กินนะครับด้านนี้จะเป็นปลาช่อนทะเลนะครับตรงกลางๆที่เป็นดอกไม้ด้านนี้จะเป็นกุศลาดครับผม
ขอข้อมูล ค่ะ
ด้านนี้แถวล่างที่เป็นสีแดงนี่เรียก rainbow runner นะครับผมเนื้อเขาจะมีความใกล้เคียงกับตัวฮามาจิของญี่ปุ่นนะครับผม
ค่ะกำลังจะบอกเลยเหมือนฮามาจิ
เหมือนทามาจิมาก
ใช่แล้วก็ขึ้นมาด้านนี้ก็จะเป็นโฉมงามครับผม
ชงเอาไว้ขอบคุณมากเลย
นะครับ
ไม่ใช่ชื่อปลา
ค่ะ
ปลาครับพี่
เอาหมด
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 แล้วก็ด้านบนด้านนี้ก็จะเป็นหอยสังนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกครับผม
ครับ
อ๋อ
เท่าไหร่พี่เชียร์เราต้องแข่งกัน คนที่ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุดชนะ
ต้องถามว่า จะเอาจริงจังหรือเอาคอนเทนต์
นี่ 50,000
เฮ้ยเกินไปเอางี้พี่ทายเลย 5,000 ต้องมี 5,000 5,000
7,000
ชามนี้แค่ 1,500 บาทครับผม
เฮ้ย
ใช่ครับพี่ฟังไม่ผิดครับชามนี้แค่ 1,500 บาทเอง
กินได้กี่คน
แล้วก็พร้อมน้ำซุป2อันด้วย
บวกตรงนี้แล้ว
บวกนี่บวกน้ำซุปแล้วบวกน้ำซุปแล้ว
น้ำซุปนี่เพื่อ
น้ำซุปสำหรับลูกค้าเนี่ยในสถานการณ์ที่เป็นโควิดนะครับก็ด้วยชุดที่มันใหญ่ลูกค้าบางคนที่มากันหลายๆคนอาจจะมีคนที่กินดิบและคนที่ไม่กินดิบคนที่ไม่กินดิบก็สามารถลวกเป็น
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ปลาลวกได้
เป็นลูกจิ้มได้ดอกไม้นี่อะไรนะครับ
ไม่ตก
กุศลาดครับผม
โอเค
กุศลาดนี่ไงลองแบบซาชิมิบ้าง
ไป
กุศลาด
เอามาวางขั้นตะเกียบเฮ้ย
สุด
ปลาเหรอ
ใช่สินึกว่าญี่ปุ่น
นึกว่ามุก
นึกว่ามุกพี่
ยังไม่จบ
ชิมแบบ โหย
นึกว่าปลาญี่ปุ่น จริงๆ
เดี๋ยวนะกุศลามันคือชนิดปลาอะไรคะ
เก๋า
ปลาเก๋าครับ
เก๋า
ภาพพี่คนนี่เนี่ยเก๋าที่เป็นจุดสีน้ำเงินนี่เลยเก๋าที่มีจุดน้ำเงินนี่เลยกุศลาด
ตัวนี้ใช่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 
เนื้อดีมาก
แต่ไฮไลท์ที่สุดก็จะเป็นตัวด้านล่างที่บอกว่า Rainbow Runner
เหมือนฮามาจิ
คล้ายๆฮามาจิ
ใช่ครับเป็นปลาที่ในไทยเรียกว่าจะแทบจะ
นี่
ราคาไม่แรงเลย
ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนของอาหารญี่ปุ่นนะ ถ้าผมหนีบคีบขึ้นมาแบบนี้
ฮามาจิ
ฮามาจิเลย
ตอบเลยว่าฮามาจิเต็มปากเต็มคำ
ฮามาจิซาชิมิแน่นอนแต่มันคือ Rainbow Runner
Rainbow Runner
แล้วเนื้อมันใสมาก
ใช่ครับ
สดมาก มาค่ะ เปลี่ยนก่อน
ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นรสชาติในตัวเขาอะครับเหมือนเป็นกลิ่นเฉพาะของเนื้อเขา
เอาละ
แล้วมีความนุ่มละมุน
มีวาซาบิมาหน่อยเป็นไงเนาะ
นี่คือเผ็ดวาซาบิใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้เผ็ดพี่ อร่อยมาก
เฮ้ย
ตาย
เกียพอกินแล้วอะ แบบเจ็บๆ after taste อยู่ในปากอะมันหวานมันยัง
จริงหวานติดไปเรื่อย
ใช่
หวานอยู่ในปากมันไม่คาว
ๆอยากให้ลองสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วคือจิ้มจุ่มนี่ไง
อันไหนอันไหนอันไหน
ใช่ครับ
อันนี้
เราควรเอาปลาอะไรไปจิ้มจุ่ม
แนะนำอะไรไหมคะ
ได้ทั้งหมดเลยยกเว้นตัวล่างที่เป็นฮามาจิเพราะตัวนี้กินดิบอร่อยกว่า
อ๋อนี่
โอเค
ควรซาชิมินะ
ใช่จะเป็นตัวด้านนี้ก็โอเคครับ
อ่ะ เอามาลอง
ลองกุศลาดเนาะ
คือสลัด คือควรจะเขาเรียกว่า ป้ายแบบน้อยๆหรือว่าให้สุกไปเลย
สักประมาณ10 วิครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่สุกมาก ต้องจิ้มไหม
จิ้มจะมีตัวนี้เต้าเจี้ยว
ซีฟู้ด อุ้ยมีน้ำเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว
อ๋อ
เต้าเจี้ยวให้ครับ
อ๋อเหมือนนี่ไงข้าวต้มปลาก็มีเต้าเจี้ยว
แต่เมื่อกี้ตอนเขาต้มมาไม่มีเต้าเจี้ยวนะ
คนละสูตร
อ๋อคนละสูตรเหรอ
คนละสูตร ที่นี่
มีให้พี่มีให้เหมือนกัน
มีให้แต่ลืม
แต่มาช้าไปหน่อยนึง
เอามาใช่
ดีกว่าไม่มา
โอเค ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมฉันเพิ่งมาที่นี่
ผมบอกแล้ว
ถูกใจอยู่ใช่ไหมพี่
อร่อยมาก
ผมพาพี่มาไม่มีผิดหวัง
นิวพี่จะตามนิวตลอดไป
ผมพาคุณผู้ชมมากินเนี่ย บอกเลยไม่มีผิดหวัง ร้านนี้คือสุดยอด
จุ่มเพิ่มเลย
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเนี่ยผมพาพี่เชียร์มาครั้งแรกยังติดใจขนาดนี้ พี่เชียร์เป็นไง
อร่อยมากดีใจมากที่วันนี้ได้มาแล้วก็ดีใจมากที่คุณทำร้านนี้และทำเมนูนี้ขึ้นมา
ขอบพระคุณมากๆ
สู้ญี่ปุ่นได้ไหม
เฮ้ย ต้องบอกว่ามันคือความสุดยอดนี่
ต้องมาลองจริงครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอติดโบเลยดีกว่า
ติดเลยน้อง
ติดโบให้กับเล็กหงข้าวต้มปลา
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่ติดได้ยังไงอร่อยขนาดนี้
ต้องติดต้องติด
อร่อยทุกเมนูจริงๆ
ต้องเลย
อยากให้มากันหลายๆคนแล้วก็สั่งหลายๆเมนูแล้วก็ทานแบบเราสองคนเนี่ยรับรองฟินอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ฟินมากค่ะ
ครับผม
นอกจากติดโบแล้วแน่นอนผมไม่ได้มามือเปล่าพี่เอผมเอาของมาฝากพี่ด้วยครับ
ครับผม
ต้องให้
กับ รังนกดอกบัวคู่นั่นเองครับผมนี่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนครับเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อมรับไปดื่มบำรุงร่างกายหรือว่าจะส่งต่อให้กับคุณที่คนรักก็ได้เหมือนกันครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อาหารก็อร่อย โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆแบบเรานะครับพี่เอฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมร้านผมชื่อร้านเล็กหงข้าวต้มปลานะครับตั้งอยู่ที่ตลาดพลูนะครับใต้สะพานที่เป็นที่กลับรถนะครับผมหรือถ้าติดต่อช่วงนี้ก็ติดต่อได้ผ่านเพจร้านชื่อเล็กหงข้าวต้มปลาเบอร์โทร
ค่ะ
0802468246 เปิดบริการในเวลา 10 โมงเช้านะครับจนถึง 2 ทุ่มจ้า
แล้วก็ไม่เท่านั้นนะ
มีแจกไหมมีแจกไหม
มี
มี
เฮ้
เหมือนกันครับพี่
ย
เรามาทั้งทีครับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบมาเนี่ยมีของแจกแน่นอนกติกาง่ายนิดเดียวครับแค่คุณผู้ชมครับถ่ายรูปขณะดูรายการ
ค่ะ
The Red Ribbon เนี่ยกับทีวีนะครับแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ของ The Red Ribbon เราจะมีโพสต์อยู่ไปแปะรูปใต้คอมเมนต์นั้นแค่นั้นเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะจับสุ่มแจกรางวัลให้มาตามกินฟรีแบบเราสองคนเนี่ยแบบฟรีๆเลย
ครับผม
รางวัลมีอะไรบ้างครับพี่เอครับ
จะมีรางวัลทั้งหมด10รางวัลนะครับ2รางวัลแรกนะครับจะได้ชุดซาซิมิมังกรแดงมูลค่า650 บาทแล้วก็อีก8รางวัลที่เหลือก็จะเป็นยำหมูกรอบน้ำข้นจ้า
โอ้ โอ้โห
คือนี่เนี่ยยำหมูกรอบนี่ไงอร่อยมากที่เมนูที่เอาออกไม่ได้เลย
นี่
ใช่ครับ
ห้ามเอาออกเมนูนี้
ก็มาทานกันได้นะครับกับเล็กหงข้าวต้มปลานั่นเองวันนี้ขอบคุณพี่เอมากเลยครับที่ไม่ใช่แค่ให้เราทานของอร่อยนะแต่ยังคง
ใช่
ที่อยากจะ สืบทอดแล้วก็นำวัตถุดิบไทยดีๆเนี่ยมาให้ทุกคนได้ทานกัน
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับพี่เอครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในวันนี้ อิ่มตาไปกับโปสเตอร์หนังสุดล้ำค่า แถมอิ่มท้องไปกับอาหารระดับภัตตาคาร ราคาติดดิน เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ ส่วนสัปดาห์หน้าห้ามพลาด กับของสะสมแห่งประวัติศาสตร์ทางการเมือง และเมนูสุดว้าวจากเนื้อวัวไทย ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ